Smart World วันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนคงจะเคยได้ยินชื่อวังจันทร์วัลเลย์พื้นที่แห่งการเรียนรู้ พื้นที่แห่งนวัตกรรมอัจฉริยะ และที่สำคัญนะคะ เป็นพื้นที่และก็เป็นโอกาสของนักลงทุนด้วย แต่ว่าวันนี้นะคะจะพาทุกท่านไปรู้จักวังจันทร์วัลเลย์มากขึ้นค่ะ ว่าวังจันทร์วัลเลย์นั้นมีเป้าหมายเพื่ออะไรสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร และมีความเกี่ยวข้องกับเมืองอัจฉริยะ หรือว่า Smart City ยังไง วันนี้เราไปหาคำตอบกันค่ะ โครงการนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือโครงการวังจันทร์วัลเลย์ตั้งอยู่ที่ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง บนพื้นที่ สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ไร่ เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างบริษัทปตท.จำกัดมหาชน กับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือว่า สวทช กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ที่จะพัฒนาพื้นที่โครงการให้มีระบบนิเวศนวัตกรรม หรือ Innovation Ecosystem ในระดับชั้นนำของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการนำแนวคิดเมืองอัจฉริยะ เจ็ด ด้านมาใช้ มีเป้าหมายที่จะผลักดันพัฒนาผู้ประกอบการไทย เปลี่ยนผ่านไปสู่ธุรกิจแห่งอนาคต และอุตสาหกรรมเป้าหมายใหม่ หรือ New S-Curve สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของปตท.ที่ต้องการจะขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคต Powering Life with Future Energy and Beyond และยังตั้งใจนะคะให้ที่นี่เป็นฐานที่มั่นสำคัญของเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EECi ในการยกระดับขีดความสามารถ ด้านการวิจัย พัฒนา และนวัตกรรม เพื่อรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจตามนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ค่ะ โดยปตท.นะคะตั้งใจออกแบบพื้นที่และระบบสาธารณูปโภค ให้วังจันทร์วัลเลย์นั้นมีความเป็น Smart Innovation Platform ที่สมบูรณ์แบบ ด้วยระบบนิเวศนวัตกรรม ที่รองรับการใช้งานในพื้นที่ต่างๆ ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงการใช้พลังงานและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพด้วยค่ะ การพัฒนาพื้นที่ภายในโครงการแบ่งออกเป็น สาม โซนด้วยกัน คือ Education Zone Innovation Zone และ Community Zone ค่ะ Education Zone คือการพัฒนาพื้นที่เพื่อการศึกษาและการเรียนรู้ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้การวิจัย ประกอบด้วยสถาบันวิทยาสิริเมธีหรือ วิสเทค โรงเรียนกำเนิดวิทย์ เควิส ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัต สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา Innovation Zone คือการพัฒนาพื้นที่สำหรับงานวิจัย และนวัตกรรมของประเทศ ประกอบด้วยอาคารกลุ่มนวัตกรรม EECi ของ สวทช ศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ปตทสผ สำหรับงานวิจัยนวัตกรรม พัฒนาเทคโนโลยี อาคารศูนย์ปฏิบัติการอัจฉริยะสำหรับบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนำข้อมูลมาใช้วิเคราะห์ต่อยอดในเชิงธุรกิจ และสุดท้ายนะคะ ก็คือ Community Zone คือการพัฒนาพื้นที่สำหรับการอยู่อาศัยและสันทนาการ ประกอบด้วยที่พักอาศัย สถานที่พบปะสังสรรค์ สถานที่ออกกำลังกาย พื้นที่สีเขียวยั่งยืน และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ส่วน Smart City คืออะไร เกี่ยวข้องยังไงกับการใช้ชีวิตในวังจันทร์วัลเลย์ และวังจันทร์วัลเลย์โดดเด่นกว่า Smart City ที่อื่นด้านไหนบ้าง มาดูกันค่ะ ปัจจุบันวังจันทร์วัลเลย์ได้รับการประกาศเป็นเมืองอัจฉริยะประเทศไทย หรือ Smart City Thailand ครบทั้ง เจ็ด ด้าน เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือ ดีป้า ซึ่งถือเป็นพื้นที่นำร่อง Pilot Area ในการพัฒนา Smart City ของประเทศ และเป็นพื้นที่ที่ได้รับการส่งเสริมให้เกิดการประยุกต์ใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมดิจิทัล เพื่อประโยชน์ต่อภาคเศรษฐกิจและสังคม ระบบอัจฉริยะ เจ็ด ด้าน ตามหลักเกณฑ์การส่งเสริมเมืองอัจฉริยะของวังจันทร์วัลเลย์ตามนี้เลยค่ะ โอกาสสำหรับนักลงทุนในพื้นที่ EECi ที่วังจันทร์วัลเลย์ นอกจากเป็นพื้นที่ของสถาบันด้านนวัตกรรมอัจฉริยะต่างๆ อย่างที่ว่ามาแล้วนะคะ พื้นที่วังจันทร์วัลเลย์ยังเป็นศูนย์บริการประสานงานทางด้านธุรกิจนวัตกรรม ที่เปิดโอกาสในการสร้างความร่วมมือ การพัฒนาธุรกิจและนวัตกรรม ที่ตอบสนองความต้องการของผู้เช่าพื้นที่โครงการ และมี Innovation Ecosystem ที่ครบถ้วนด้วยค่ะนักลงทุนที่เข้ามาในพื้นที่วังจันทร์วัลเลย์จะได้สิทธิประโยชน์ดังต่อไปนี้ค่ะ รู้จักวังจันทร์วัลเลย์กันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณล่ะ มองเห็นโอกาสในอนาคตอันใกล้ของคุณแล้วหรือยัง?